สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองพระเสนตตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับวันนี้จะพามาดูสวนพลูนะครับเราไปมาดูกันว่ารายได้ต่อเดือนเท่าไหร่แล้วก็ทำยากไหมนะครับเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมสวนพลูกันนะครับไป ไปดูไป ไปหาเจ้าของสวนเลยลุยเลย สวนพลูใหญ่มากครับ โอ้เยอะนะครับนี่สวัสดีครับนี่ครับเจ้าของสวน
จ้าจ้า
เจอคุณยายนะครับคุณยายชื่ออะไรครับผม
จ้า ยายจำรัสจ้ะ
ยายจำรัสนะครับ
จ้ะ
บ้านหนองพระเสนต
จ้ะ
ตำบลท่าเกษมนะครับยายจำรัส
จ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาตใช้ภาษาภาษาถิ่นนะครับ เออวันนี้ไอ้ปลูกปลูกไร่มาไหนครับในตอนนี้
ปลูกประมาณสี่ร้อยจ้ะ
สี่ร้อยต้น
สี่ร้อยต้นประมาณหนึ่งไร่
หนึ่งไร่นะครับมีคือจะเป็นโรงเลื่อนไว้ครับแบบนี้
ก็เป็นเป็นโรงเลื่อนเป็นอีเนี่ยก็เอิ้นว่าสแลน
สแลนนะครับมุงสแลนไว้
สแลน จ้ะ บ่ให้แดดหลาย
อืมนี่สี่สี่ร้อยต้นนะครับนี่ โอ้หนึ่งไร่นะครับนี่โอ้ปลูกปลูกกี่ปีแล้วครับนี่ประมาณกี่ปี
สามปีจ้ะ
โอ้สามปี
จ้ะ
แล้วปลูกปลูกใส่เวลาด้นมาครับปลูกพลูนี่
ก็ แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ ห้าบำรุงดูแล
โอ
ก็เป็นเจ็ดแปดเดือนล่ะก็จังที่เริ่มได้เก็บ
้ ครับนี่เขาใส่ไปเขี่ยวหมากเป็นบ่หรือว่าหรือว่าส่งนอกครับนี่
ส่งส่งนอก
หมูส่งนอกแล้วขาการอ๋อส่งนอก
ส่ง ส่งนอกน้ำในประเทศไทยน้ำคือพม่าละซ้อ
ครับ ครับอ๋อขายขายอย่างไรครับนี่
กิโล
อ๋ออ๋อเป็นกิโลนะครับ
จ้ะ
เวลาขายเราชั่งเป็นกิโล
จ้ะ
ตอนนี้โลเท่าไหร่ครับ
ร้อยร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบกิโลร้อยสามสิบนะครับ นี่เขาเอิ้นพันธุ์อย่างครับผู้นี่
ผู้เหลืองจ้ะ
อ๋อพลูเหลืองนะครับนี่มันเห็นพันธุ์
เข้าไปเฮ็ดอีหยังนะ ก็ไปเคี่ยว
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวนะครับมากับเฟื่องฟ้า
อ๋อแบบที่เขาเคี่ยวหมาก จ้ะ
นี่ผมมาสระแก้วครั้งนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับได้เจอได้สวนพลูนะครับสวนพลูหากใครจะซื้อที่สวนเพิ่นส่วนมากเพิ่นเก็บไปส่งหรือว่าเพิ่นมามา
อ่า เขามารับเองที่บ้านจ้ะ
โอ้ครับ
ดีเนาะ ตะกี้ไม่สองเจ้าเท่านี้ก็เลยว่าเบะเอาเจ้าเดียว
อืม
เออสองเจ้าแบบว่ามันเจ็บให้บ่ท่านอ่ะจ้ะ
อ๋อ
เจ้านี่ก็ที่เอาเล่นๆติดกันหลายมือหลายเฮาเฮ็ดบ่ไหว
โอ้เฮ็ดบ่ไหวโอ
จากคนงานก็เฮ็ดกัน้เองจ้ะ
ครับเป็นสวนที่ที่เก็บส่งเก็บเองเวลาเก็บจังสิกระจ่างเป็นบ่ครับ
ก็จ้างบ่หลาย
โอ้จ้างคนมา
ส่วนมาก
จ้างคนมาเก็บ
จ้างคนมาเก็บมาเลี้ยงก็มีแน่แต่ส่วนมากเจ้าของเจ้าของสิเฮ็ดหลาย
โอ้
เป็นธุรกิจครอบครัว
ธุรกิจครอบครัว
ก็คือลูกสะใภ้อย่างนี้ค่ะมาซอย
อืมอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อายุยายมันเจ็ดสิบแล้ว
โอ้เจ็ดสิบยังไหวเฮ็ดกับไผครับนี่ธุรกิจครอบครัวเฮ็ดเฮ็ดกับไผครับ
โอ้แข็งแรง ลูกชาย
บ่
ลูกชายคนกลาง
โอ้นี่นะครับเป็นเป็นแบบอย่างที่ดีมากเลยครับเพราะว่าได้ได้ทำธุรกิจครอบครัวแล้วก็ไอเดียดีเพราะว่าได้ปลูกพลูเพราะนึงเขาเฮ็ดเกษตรอย่างอื่นแต่นี่มาปลูกพลูนี่ก็
อืม จ้ะ จ้ะ
มีตลาดวันนี้เฮ็ดจังไดคนเขาจังหูจักว่า อ่าเขาปลูกพลูหรือว่าเขาไปหาตลาดเอง
อ๋อก่อนสิปลูกเขาต้องมี มีเครือข่ายมีแบบว่าเขาให้มาปลูกจังซี้
โอ
มีมีทีมงานให้มา
้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
จ้ะ
จับกลุ่มขึ้นก่อนบ่
จ้ะ
อ๋อแล้วเพิ่นหา
ปลูกว่า
อ๋อครับ
ปลูกปลูกจังซี้กะเขาจะให้ปลูกว่าปลูกเท่านั้นเท่านี้เด้อจังซี้ตลาดเขาจะเอาเท่านี้เท่านี้ก่อน
นี่
อ๋อ
เขาปลูกซะสู่ซะไส้บ่ได้ดอก
โอ้เพิ่นขายให้แม่นบ่
จ้ะ
จับกลุ่มกันแล้วก็มีมีมีเพิ่นหาตลาดให้ว่าคนมารับซื้อแล้วก็
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ขายโอ้ต้องต้องต้องมีมีช่องทางก่อนจะค่อยปลูก
แม่น
แม่น
สี่ปีนะครับนี่เราแล้วเป็นยังไงครับรายได้มันเปได้ตลอดบ่
ได้ตลอดอาทิตย์ละสองเทื่อ
สองเดือน
อาทิตย์อาทิตย์ละสองเทื่อ
อะอาทิตย์ละสองครั้งอู้ได้ตลอดเลย
อาทิตย์ละสองครั้งอืม
ปีเดือนหนึ่งได้แปดเทื่อ
โอ้โห
โอ้โห รวยเลยดิ
รวยเลยโทษโทษนะครับบอกบอกรายได้ได้บ่ครับ
รายได้มันก็มัน
ครั้งครั้งต่อครั้งต่อครั้งอะนะ
ต่อครั้งเนาะมันก็จะเป็นแบบ ถัวเฉลี่ยเอาเนาะ
ครับผม
ถัวเฉลี่ยเป็นเดือน
โอ้ครับผม
ก็บ่ขาดดอกเดือนละสามหมื่นสี่หมื่นจังซี้
ว้ายสุดยอดสุดยอดเอาเฟื่องฟ้าสนใจ
โอ้ย ได้เลย แต่ร้ายก็ขายเขาอีกด้วยนี่นี่
นี่ได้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 เงินเดือนจากการเก็บพลูตรงนี้หนึ่งไร่นะครับ
ได้ได้หลายกว่า
โอ้บ่ต้องเฮ็ด
จ้ะ
คือยังเห็นปลูกทุเรียนถูกอย่างนำร่องเมืองบ่
เขาแล้ว นี่
จะรอ
โอ้แต่มันก็เกิดได้แล้วเนาะทุเรียนอยู่นี่เนาะใช่ได้ได้ผลอยู่ผมว่า
เออเนาะ
จ้ะ
ต้นบักใหญ่นึง
อืมได้เฮ็ดหยังเนี่ยครับตอนนี้
ต้น ตอนนี้ก็มีมีเฮ็ดอยู่ค่ากับผู้นี่ล่ะทุเรียนเขา
โอ้
อืม
กำลังเริ่ม
กำลังเริ่มเนาะโอ้นะครับ
จ้ะ กำลัง ไอ้แบบปลูกแล้วก็เลี้ยนไปนำจังซี่นะจ้ะ
โอ้เรียนรู้ไปด้วยโอ้สุดยอดเลยนี่เจ็ด
เรียน
แค่
สิบกว่า
รู้ไปนำ
แค่หนึ่งไร่เองนะ
หนึ่งไร่แล้วลูกชายอยู่เท่าไหร่ครับที่พาเฮ็ดนี่นี่
เดือนละสาม
ที่เฮ็ดนำกัน
สี่สิบ หกสี่สิบเจ็ดแล้ว
โอ้ยังวัยรุ่นอยู่ยัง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 โอเคเลยครับโอ้สุดยอดเลยครับ
ยังมีแรงอยู่
จ้ะ
โอ้ครับอ่าเบอร์โทรนี้คุณอ่าขอสงวนนะครับเพราะว่ามีมีลูกค้าอ่าพ่อค้าประจำมารับซื้ออยู่เพราะว่าเราก็
จ้ะ อืมจ้ะ
contact กับเขาด้วยเหมือนกับว่าเขาเป็นสมาชิกกับเพิ่นอยู่เพิ่นก็ซอยสื่อซอยหมุนเวียนกัน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับอันนี้เอ่อผมอยากนำเสนอให้เห็นว่าอยู่บ้านเฮาเนี่ยมีรายได้ประมาณ สามสี่ หมื่นได้โดยที่บ่ได้ไป
บ่ได้
ไปไปเบียดเฮ็ดอาชีพอื่นนะอาชีพเกษตรนี่เฮ็ดได้อืม
มียอดผู้สิก็ขาย
อืม
นี่
ครับ
นี่ซ้ำซ้ำขาย
โอ้ช่ำขายได้เป็นพัน
เป็นพัน
โอ้ครับผม
เอ่อตอนนี้ก็ยอดละสามสิบบาท
โอ้โห
โอ้ นี่จ้ะ
ตอนนี้เฮาเฮาหักไปเด็ดไปแบบปลูกได้เลย
เนี่ยได้เอาไปซ้ำไปซ้ำไปก่อนจ้ะ
โอ้ครับผมครับผมโอ้นี่สุดยอดนะครับ
แต่ว่า
อ๋อจ้ะ
เวลาเขาไปปลูกแล้วเขาก็จะสามารถหาตลาดให้เขาบ่ได้ แล้วแต่ว่าเฒ่าแก่เขาสั่งของเขามาสูตรของไผ
อืม อืม
เขาขาดเบี้ยที่เขาก็ขายให้อยู่
ขายเขา
แล้วเราเอาเขาซื้อไปปลูกไว้แต่เขียวเองนี่มีบ่กลุ่มกลุ่มที่ว่า
มีนิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยแต่มันบ่โตคือกันกับเป็นพวก
จ้ะ
เอ่อตลาดที่เฮาขายประจำเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
โอ้ครับผมครับผม
มีมีมีนิดหน่อยมีมีมาซื้อมันเขียวหอม
สุดยอดสุดยอดผมผมผมว่ามันงามแฮงมันมันสมบูรณ์
จ้ะ มันเขียวหอมอะ
ครับอืม
มันเขียวหอมก็ติดใจสวนอื่นก็จะส่งคืนตีกลับเรื่อยแต่ว่าสวนนี้บ่เคย
ครับ อืม
บ่เคยจะตีกลับ มันปลอดภัย
อืม นี่นะครับธุรกิจ ธุรกิจครอบครัว
มหาชัยก็ส่งส่งต่อ
โอ้ยมหาชัยมันแรงตลาดใหญ่ตัวนั้น มหาชัยตลาดใหญ่เลยการดูแลรักษามันยากบ่ปลูกผู้
ยากอยู่จ้ะ
บ่
ต้องคอยฉีดยา
โอ้
เอ่อของเขานี่ฉีดยาจะบ่มีสารพิษดอก
โอ้
เจ้านี่เขาจะบ่เฮ็ดสารพิษ
ฉีดยาแบบพวกเอ่อ
เออพวกเชื้อรา
เชื้อราเอาเชื้อราซื่อๆ
จะแมลงจ้ะ
โอ้ครับ
จะมีแมลง
ครับ
พวกไอ้ อิหยังล่ะ เพียตัวเขา
เข้าโหดน้ำแบบใดครับนี่
หดน้ำจะถ้าสมมติว่ามันแห้งไปเว้นมือหดสองมือหดจังซี้
โอ
ถ้าฝน้ตกอยู่ก็เป็นอาทิตย์
ใส่สายยางเลยบ่ครับ
อันนี้ซื้อที่น้ำพุ่งมาแต่พุ่งสายมาจังซี้ก็จะพุ่งออกเลย
อ๋อ อ๋อ
ทั้งแมลงแล้วกับเชื้อรา
อันนี้เป็นใช้ปุ๋ยชีวภาพล้วนๆนะครับนี่
ครับ
ไม่ไม่มีไม่มีเคมีนะครับ
ครับชีวภาพล้วนๆครับ
การันตีจากเจ้าของสวนอีกคนนี่นะครับ คือลูกชายของคุณยายนะครับนี่
ครับ
กำลังเก็บพลูอยู่นะครับ
เรียนแม่นครับ เรียนรู้ในเน็ตล้วนๆเลย YouTube นี่แหละ
อืมอืม
เข้าไปเบิ่ง ศึกษาอยู่สามสี่ปี
วูน
ลองผิดลองถูกไปเรื่อย
นั่นจีล่ะ
แล้วก็ว่ากว่าจะ
นี่เราเก็บมาจากสวนแล้วก็มาเรียงอย่างแบบนี้
พยายามให้หางมันซื้อมันก็บ่ซื้อปานใดดอกมันเทื่อกับไผ่กันอยู่
โอ้ น้อยใหญ่สลับกันบ่ครับ
จ้ะหน่อยแน่แน่แน่แต่หน่อยแล้วก็ทิพนะ
อืม แต่ว่าทุกเข่งนี่ต้องมาเรียงกันแบบนี้เบิด
เบิดเฮียงจับทุกใบทุก
โอ้โห ไม่ใช่งานง่ายนะครับท่านผู้ชม
เออ
กว่าจะแล้ว
ดูครับ
จับทุกใบนั่นเฮี้ยงให้เพิ่นแบบนั้นนะเงือกเบิ่นนะ
นี่ครับ
อันนี้คือเฮี้ยงแล้วไปจุ่มน้ำปูนแล้วก็เฮี้ยงไว้ใส่เข่งไว้เพิ่น
ต้องต้อง นี่ต้องแช่น้ำปูนหมดนี่ปูนขาว
เออนั่นน่ะมันนี่ก็เลี้ยงนะเอาเปิดเปื้อนทายนะหันยังสวยเลย
โอ้ขั้นตอนขั้นตอนการ
เออนั่นขั้นตอน
การส่งขายนี่แหละครับนี่นี่คือสำเร็จรูปนะครับ
ขั้น เออ ต้องใส่ถุงที่เจ้าของเขาจะใส่ถุงเอง
โอ้
ถุงละหาโล
อ๋อ
นี่เจ้าของจะมาจับแต่เราเป็นคนเลี้ยงนะครับคุณป้าเป็นคนเลี้ยงนะครับนี่ครับ
จ้างเลี้ยง โอ้นางหลังคนหลังแข็งขาพับแล้วพับ
โอ้ กิโลละสิบบาทนะครับผู้รับจ้างเลี้ยงนะครับ
รับจ้างเลี้ยงโลละสิบบาท
ครับเป็นเป็นบ้านใกล้ชิดติดกันนี่แหละครับไม่ใช่ใครอื่นนะครับ
เออพี่น้องกันพี่น้องกัน
สมกับคุณยายเจ้าของสวนบอกว่าเป็นธุรกิจครอบครัวจริงๆสุดยอดสุดยอด
ครอบครัว รับจ้างเปลี่ยนกัน อันเบียกก็มีหลายหลายอยู่ดอกกับเบียกสวนนั่นแหละกับจ้างว่ามาซอยเพิ่นกับรับจ้างได้เงินนำ
อืม ครับ
เปลี่ยนกันคนละคนละเว้นกับป้าปาง
อืม
ส่วนป่านี่ที่มาวันจันทร์อังคารป้าปางวันพฤหัสกับวันศุกร์
อืม
อาทิตย์หนึ่งเพิ่นเก็บสองเทือ
เข้ากะกันเหมือนระบบโรงงานนะครับ
เออเข้ากะ
<laughs>
เนาะมือใดผู้ใดติดธุระก็มาแทนกันได้
โอ้ดีเนาะนี่
เออครอบครัวพี่น้องซอยเหลือกัน
เออคุยกันง่ายเอ่อคุยกันง่ายไม่ต้องยื่นใบลาเหมือนกับ <laughs> ระบบ
เออก็ต้องยื่นใบล่า
โรงงานนะครับเนอะ
บอกว่า นี่เด้เอามาไทยวิธีนี้เนี่ยเพราะเพราะใดมืออะไรต้องตัดอีกเด้
โอ้นี่นี่นี่หนึ่งมือหนึ่งกำ
นี่ตัดอีกเด้ เออ
ตัด
ตัดให้มัน
อ๋อตัดตรงตรง
ดูดี เออให้มันอันไหนมันเลยกันขึ้นมาเนี่ย
โอ้แต่ง
บ่ให้เออแต่งให้มันสวยอีก
มันมีความละเอียดเยอะตั้งแต่วิธีการเก็บ
นี่ แต่งไว้อย่างงามอีก
จนจะเรียงขายนะครับนี่
ก็แล้วนี่
โอ้
ก็ต้องมาเรียงใส่ตะกร้า
ก็ไปจุ่มจุ่มน้ำปูนก็เลี้ยงใส่ตะกร้าอีก
ครับ เนี่ยต้องมาแช่น้ำปูนก่อนนะครับ
เออก็ มันก็ตีใส่ถุง
แช่น้ำปูนให้มันเป็นอย่างครับ
ให้มันแข็ง
โอ
บ่ให้มัน
้
ใส่ปูนน้อยๆ
เสีย
เวลาไปเขี่ยวกับซีเสียกรอบเนาะ
สารบ่
ขอบคุณคุณยายมากครับผมวันนี้ครับมาให้ความรู้แล้วก็ให้ ให้ผมได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรที่อยู่ในบ้านที่อยู่ในบ้านของตัวเองครับสวัสดีครับ